สวัสดีครับ ผมนายตรีเนตร จันทร์ผ่องแผ้ว รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นสมาชิกกลุ่ม sloth นะครับ sec หนึ่งก็จะมาอธิบาย lab lab ที่ แปด นะครับ ข้อ แปดจุดหนึ่ง ก็ให้นักศึกษาต่อวงจรตามรูปที่ หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมตามตารางที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เพื่อให้เป็นวงจรอ่านค่าอุณหภูมิจาก ที เอ็ม พี สามสิบหก Sensor แล้วตอบคำถามนะครับ ก็รูปวงจรตามโจทย์ก็ตามนี้ครับ โดยที่ ที เอ็ม พี ขา V ต่อที่ เอ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ขาบวก ตัวนี้ต่อที่ไฟ ห้า โวลต์ แล้วก็ขา G ก็ต่อกับกาวนะครับ ก็ดังรูปนะครับ ด้านนี้ในโปรแกรม Simulator นะครับ ผมก็ทำการต่อขา V นะครับ ขานี้ที่ เอ ศูนย์ แล้วก็ขา power หรือว่าขาบวกนะครับ ที่ไฟ ห้า โวลต์ของบอร์ด Arduino Uno นะครับ จะมีพอร์ต ห้า โวลต์อยู่ แล้วก็ขากาวครับก็ต่อ แล้วตัวนี้ผมใช้โวลต์มิเตอร์มาวัดด้วยนะครับ จะได้รู้ว่ามีการจ่ายไฟกี่โวลต์นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูที่โปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมตัวโค้ดนะครับ ก็จะตามนี้ครับ int sensor pin เท่ากับศูนย์ pin เท่ากับศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกำการกำหนดขาของอันนี้เซนเซอร์นะครับ แล้วก็ void setup นะครับ serial begin อันนี้ตัวนี้จะเป็นการเรียกกำกำหนดค่าความเร็วของตัว serial monitor นะครับ ในการแสดงผล แล้วก็ void loop ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะอ่านค่าของ sensor pin นะครับ เข้ามา แล้วก็เก็บเก็บไว้ในตัว reading นะครับ ตัวแปร reading แล้วก็ตัวนี้ตัวแปร float voltage นะครับ ก็จะอ่านค่าเอาค่าที่อ่านได้นะครับ ค่าแล้วก็มาแปลงหน่วยนะครับ ต่อมาตัวนี้ก็แสดงผลค่าที่คำนวณออกมาได้นะครับ เป็นโวลต์นะครับ ต่อมาอ่า float temperature นะครับ ตัวนี้จะเป็นการคำนวณอุณหภูมินะครับ ก็อันนี้เว้นว่างไว้ให้มาเติมนะครับ ตัว serial print string อันนี้ก็จะเป็น print ค่าที่คำนวณออกมาได้คือในบรรทัดนี้ครับ ตัวแปรนี้เอามา print แล้วก็ใส่ degree C ลงไปตามหลังนะครับ แล้วก็ delay หนึ่งพัน ก็ทุกๆหนึ่ง พอพันปุ๊บก็จะวนลูปกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับ print อีกทีหนึ่งอ่ะ ผมก็ทำการโค้ดแล้วก็ข้อ question ที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับ line สิบ ต้องเขียนอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นสูตรคำนวณนะครับ อ่า เป็นสูตรคำนวณจากโวลต์เป็นอุณแปลงเป็นอุณหภูมินะครับ เอา voltage คูณด้วย หนึ่งพัน แล้วก็ลบ ห้าร้อย แล้วก็หาร สิบ นะครับ ก็จะได้เป็นค่าอุณหภูมินะครับ อ่ะ เราลองมา simulation กันนะครับ ตัวเข้า simulation ปึ๊บ จากข้อที่หนึ่งที่ลบสี่สิบองศานะครับ ก็เราก็ต้องปรับตัว ตัวอุณหภูมิตรงนี้นะครับ ตัวที่ ที เอ็ม พี ก็จะปรับไปที่ลบสี่สิบได้นะ แล้วก็ปรับไปที่ลบสี่สิบ แล้วก็มาดูความคลาดเคลื่อนนะครับ อ่า ลบสี่สิบองศาเนี่ย เมื่อถ้าถ้าเกิดเราปรับทำให้ ที เอ็ม พี มีอุณหภูมิที่ลบสี่สิบองศา แล้วก็ดูว่ามันสามารถวัดค่าได้ตรงหรือไม่นะครับ จากการที่มันแสดงผลมานะครับ มันก็จะได้ลบสี่สิบจุดสองสามนะครับ ก็ ก็คือมีความคลาดเคลื่อนที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็นข้อ แปดจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ เมื่อจำลองอุณหภูมิที่ ศูนย์ องศา ก็จำลองอุณหภูมิไปที่ ศูนย์ องศานะครับ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ มันก็จะแสดง Serial Monitor ขึ้นมานะครับ ว่ามี voltage ที่ สี่ จุด อ่า สี่จุดเก้าเก้า โวลต์นะครับ ก็แปลงเป็นอุณหภูมิที่ลบ หนึ่งจุดเก้าเก้า อ่า อันนี้ก็จะเห็นว่ามีความคลาดเคลื่อนที่ลบ หนึ่งจุดเก้าเก้า องศานะครับ เมื่อเทียบกับอุณหภูมิศูนย์องศานะครับ ต่อมาค่าอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อย องศานะครับ หนึ่งร้อย องศา ปึ๊บ พอปรับอุณหภูมิไปที่ หนึ่งร้อย องศา ก็จะทำการ ตัวบอร์ดจะจ่ายไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ โวลต์นะครับ ก็แปะคำนวณจากอุณหภูมิในบรรทัดนี้นะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยจุดแปดเจ็ด นะครับ ก็ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ เมื่อจำลองอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศานะครับ ก็คือสุดเลยของตัว temp ตัวนี้นะครับ ตัว ที เอ็ม พี ตัวนี้ ก็จะได้โวลต์โวลต์ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ พอคำนวณมาแล้วตามสมการนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ ก็คือมันจะวัดอุณหภูมิได้ต่ำกว่าค่าที่ค่าที่เป็นจริงนะครับ ก็อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ